มาเบิ่งเกียงใหญ่พี่น้อง เกียงใหญ่ยู่เอายู่เอาเลย <laughs> เกียงใหญ่ไหมมาทานนะ บ่ต้องย่างเข้าไปอันเอาเกียงน้อยนะบ้านเฮานะ เกียงน้อยไหม บ่ต้องเข้าไปเกียงยาก ตะกี้เกียงเล็กๆแบบนั้นนะ ให้เข้าไปขัดเด้อ <laughs> นี่เอาตัวใหญ่ ซุกไปซุกมาแล้วจน แล้วก็กวาด นั่นได้แห้งแล้วเป็นน้ำอยู่ อันนี้กวาดแล้วบ่นี่ปัญญัง ฮะ มองดูยังไม่กวาดเลยนี่ ฝนจะตกเหรอ แล้วพี่น้องนี่ก็เทเลียนไว้ อื่นก็จะ ถอดบีมตัวนี้ออกมา ถอดบีมออกมาพี่น้อง เราจะมาใส่นี่ นี่มันตีเส้นไว้นี่พี่น้อง นี่ เอามาตีเส้นไว้นี่ มัดเหล็กอีกเทอีก อื่นจักสิได้เทบ่ได้เทดอกพี่น้องก็ เบิ่งสถานการณ์ อาจจะได้ขุดนี่เทเลียนต่อไปอีก เทไว้แบบนี้ก่อนเราไปเทอีก อันนั้นรอบรอบสองเนี่ยครับ แล้วรอบสุดท้าย นี่รอบรอบแรกนี่ เทสองเทีย เทพื้นก่อนเทลีนนะ เทลีนซะก่อน โอ้ยพี่น้องนานได้เลิกแท้ ย่างรอไปรอมาถ้าเวลา นี่ครับหม่องเฮ็ดงานก็ได้มีประมาณ เออประมาณนั้นน่ะ แต่ละมื้อก็จักสิไปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มีแต่เฮ็ดงานนี่แหละ ออกไปไสก็บ่ทันได้ได้เที่ยพี่น้องเอ้ย โควิด ขนาดบ่มีโรค คนติดโรคแล้วก็ยังบ่ยอมให้ออกไปอยู่ ยากลำบาก ออกไปข้างนอกได้ก็สิไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่ล่ะ ไปเที่ยวหม้องนั้นหม้องนี้พอได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ก็มีแต่ได้เฮ็ดแต่งานเนาะพี่น้อง จักสิไปถ่ายไสก็ถ่ายแต่หน้างานนี่ล่ะให้เบิ่ง ก็สิเดิมเดิมหม้องเฮ็ดงานก็ได้ จั่งซี้ล่ะ แต่ละมื้อก็ได้ หมุนวนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดงาน พวกนั้นมาล้างเครื่องบิน อ่า พี่น้องก็ส่ำนี้ก่อนนะครับ